สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องมุกวรพงษ์ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับเนาะสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเนาะที่มีส่วนร่วมกันคือ งานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะสองห้าหกหกเนาะณโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ อ่าซอยรางน้ำเนาะซอยรางน้ำเริ่มเวลา สิบสี่จุดศูนย์ นเป็นต้นไปเนาะซึ่งทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้ไปร่วมรายการมื้อนี้ก็มีนำทีมโดยบอสโจเนาะ บอสโจยุบนินทร์แล้วก็อุ๋งอิงอุ๋งอิงน้องออมแอม น้องเพชรพลอยแล้วก็น้องชมพู่เสด็จแบนเนาะเป็นปีแรกของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาที่ได้ไปร่วมรายการเนาะรายการคมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งคมชัดลึกอวอร์ดเนาะซึ่งรางวัลในปีนี้ก็มีรางวัลยังแง่เนาะมีทั้งหมดอยู่เก้ารางวัลเนาะที่เสนอ เช่นรางวัล cover ลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งอินดี้ขวัญใจมหาชนลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนเนาะ cover ลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชน ลูกทุ่งดาวรุ่งชายขวัญใจมหาชนลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชนเนาะ ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงขวัญใจมหาชนลูกทุ่งกลุ่มขวัญใจมหาชนเนาะซึ่ง ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งที่เขาไปชิงทั้งหมดสองรางวัลคือลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนคือ เค เอ สาม เนาะแล้วก็อีก เค หนึ่งก็คือ เค หก ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงขวัญใจมหาชนซึ่งรางวัล เค หก นี่เป็นการ โหวตเนาะเป็นการคัดเลือกโดยคณะกรรมการเนาะของ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดเนาะ ซึ่งเป็นการจัดปีนี้เป็นปีแรกที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปร่วมรายการเนาะแล้วก็ที่เดินทางมาแบบใดเนาะขันสิไปโรงละครอักษรา การเดินทางมาจากถ้ามาจากอนุสาวรีย์เนาะที่ลงรถไฟฟ้าอยู่สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์เนาะก็ลงมาก็เดินเลี้ยวซ้ายมานิดนึงเนาะ ก็จะเข้าไปซอยรางน้ำเนาะซอยรางน้ำก็เลยอยู่ประมาณกลางๆเนาะกลางๆซอยของ King Power อยู่ประมาณกลางๆเนาะแล้วก็ ที่มาจากทางประตูน้ำเนาะจะเดินทางไปสามเหลี่ยมดินแดงก็ อ่าตรงถนนราชปรารภเนาะก็ประมาณกลางๆถนนซอยกับว่าซอยรางน้ำอยู่กลางๆก่อนถึงแยก อ่าสามเหลี่ยมดินแดงเนาะ แต่ซ้ายมือคือกันเลี้ยวเข้ามากับอยู่ประมาณกลางซอยอ่าซอยรางน้ำเนาะ แล้วถ้าบางคนบ่ได้ไปล่ะเฮ็ดจังไดล่ะที่ตามได้ทางใดเนาะอ่าก็บ่ยากบ่ยากเนาะ อ่าเขาไปติดตามในการถ่ายทอดสดเนาะเวลา สิบสี่จุดศูนย์ น.เป็นต้นไปอ่าอยู่ช่อง YouTube ของอ่าคมชัดลึกเนาะช่อง YouTube คมชัดลึกเนาะแล้วก็ทาง Facebook ของอ่าคมชัดลึกเนาะเข้าไปติดตามได้ติดตามแล้วก็ไปเบิ่งการถ่ายทอดได้เนาะอ่าไปให้กำลังใจอีหลาว่าปีนี้อ่าอีหลาทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปเดินพรมแดงเป็นปีแรกสิเป็นจังไดเนาะอ่าที่ลุ้นรางวัลอย่างแน่แต่เขาชิงถึงสองรางวัลก็ให้พี่น้องเขาไปให้กำลังใจได้เด้อ อ่าถ้าไม่ได้ไปเนาะครับติดตามอย่างที่ผมบอกคืออ่า YouTube คมชัดลึกเนาะลูกทุ่งคมชัดลึกเนาะก็ติดตามที่ Facebook ของคมชัดลึกเนาะเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นเป็นต้นไปก็เฮาก็หวังว่าอ่าปีนี้เนาะทางทีมงานสาวน้อยจีได้ไปเยือน เดินบนพรมแดงแล้วขึ้นไปบนเวทีอ่าไปบนอ่าโพเดียมเนาะไปกล่าวความรู้สึกดีๆกับอ่ารางวัลที่ได้เนาะขอให้อุ๋งอิ๋งประสบและการทีมงานประสบความสำเร็จครับให้กำลังใจอีหล่าเด้อครับขอบคุณทุกๆคนครับ